ตลาดในเมืองลาซาเมืองหลวงของเขตปกครองตนเองทิเบต เต็มไปด้วยความคึกคักของผู้ที่ไปซื้อสินค้าสำหรับเทศกาลปีใหม่ทิเบตหรือโลซา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ย่านบากูใจกลางเมืองตั้งบูธกว่าพันบูธต้อนรับปีงู นักช็อปสามารถซื้อหาสินค้าหลากหลาย ตั้งแต่เครื่องทองแดง ผ้าห่มทอมือ ขนมปีใหม่ทิเบต อย่างขนมทอดและเนื้อแห้ง ในบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาจากกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ ในเขตด็อกเซมีการจัดเทศกาลช้อปปิ้งต้อนรับปีใหม่ทิเบต งานนี้รวมผู้ขายสินค้าท้องถิ่นกว่า 320 ราย มีสินค้าท้องถิ่นอย่างดอกไม้ปีใหม่ ต้นกล้าข้าวบาเล่ที่ราบสูง นักท่องเที่ยวยังสามารถเพลิดเพลินกับการแสดงเต้นรำพื้นบ้าน และรับบทกลอนปีใหม่ที่เขียนด้วยมือโดยนักเขียนท้องถิ่น ผู้ซื้อบอกว่านี่เป็นเทศกาลที่ยอดเยี่ยมมาก
精彩准备的也很丰富，
และที่นี่ยังรวมสินค้าหลากประเภท
然后这些货呀，这些都是比较齐全。
การเฉลิมฉลองปีใหม่ทิเบตเริ่มในวันแรกของเดือนแรกตามปฏิทินทิเบต ถือเป็นโอกาสดีที่ชาวทิเบตจะได้กลับมาเยี่ยมครอบครัวและเพื่อนฝูงอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา